ไม่ได้ทำไมกลัวจำไม่ได้ เปล่าพอดี ตื่น ดึกไปนิดนึงก็เลยวิ่งไปดูรีสอร์ท ว่าจะมาถึง ไม่ไปดูว่าเขาอยู่กันสบายดีไหม รับผ้าเลยครับรับผ้า เอาพ่อกับแม่มาพ่อกับแม่เจ้าบ่าวเชิญ อีกคนนะมาสิใครคน เอามา รับไหว้หน่อยรับไหว้หน่อยญาติผู้ใหญ่แม่
เดี๋ยวคันนี้หมดแล้วนะคะเจ้าสาวหมดแล้วนะคะ ประกาศเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไม่หมดก็เดี๋ยวมาทีหลังก็ได้
อันนี้เดี๋ยวให้แจกของชำร่วยแล้ว
ผูกข้อมือ ผูกข้อมือให้หลาน
ครับอากาศในช่วงนี้ก็อาจจะ ร้อนขึ้นมาสักหน่อยนะ อุณหภูมิไม่เท่าไหร่หรอกนะ เกือบ 40
เดี๋ยวก็ขอเวลาเพื่อ จะได้ประสาทประสิทธิ์ประสาทพรน้ำพระพุทธมนต์ให้กับ คู่บ่าวสาวด้วยนะครับอย่าเพิ่งเดินทางกลับนะครับไหนก็ได้มาร่วมในพิธีมงคลสมรสนะครับเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวในวันนี้ ในกระเป๋ารับไหว้หมดเลยไหม
ครับเดี๋ยวพอรับไหว้ ทั้งฝ่ายเจ้าสาวแล้วก็เจ้าบ่าวเรียบร้อยแล้วก็
เอาผ้า รับผ้าไปเลยครับ
หลังน้ำพระพุทธมนต์นะ
นะสินน้ำใจตอบแทนจากคู่บ่าวสาว
ให้คู่บ่าวสาว
กราบขอบคุณมาก
ให้ เสร็จเป็น
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขั้นตอนไปเลยนะ
ในกระเป๋าไม่ให้นะเอาไม่ให้ไม่เป็นไรเอาพ่อแม่มา
เจ้าสาวหมดแล้ว ขอไปเจ้าสาวหมดแค่นี้แล้วนะคะ
เอาไม่เป็นไรอยู่ได้นั่งได้ไม่เป็นไรกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้เคยสบประมาทพลาดพลั้งอันมีบิดามารดาทั้งต่อหน้าและรับหลังนึกได้ก็ดีนึกไม่ได้ก็ดีขอท่านทั้งสองได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งสองด้วยเพื่อความสุขเพื่อความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งสองนักปัจจโยโหตุขอพรให้
ครับในช่วงนี้ก็จะเป็นการรับไหว้พระจาก เจ้าบ่าวนะครับ
จะว่าอะไร
ก็ ไม่ต้องรีบครับถ้าจะอธิบายอะไรก็ เชิญเดินไปเดินเข้ามา เรื่อยๆนะ
ครับก็
เอายายกับปู่มา
ไม่ได้ว่าอะไร นะครับไม่ได้ว่าอะไรเมื่อกี้คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวนะครับรับไหว้ ให้กับคู่บ่าวสาว80,000
เดี๋ยวดูปู่รับไหว้มั้งสิ
คุณพ่อกับคุณแม่เจ้าบ่าวนะครับรับไหว้
เอาทีเดียวเลยนะครับพร้อมกันเลย ไม่ต้องเครียด
50,000นะครับนะ
เราสบาย
50,000 ก็ต้องขอขอบคุณทั้งคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวนะครับเชิญแล้วก็เพราะว่า
5 6 10
แม่เจ้าบ่าวบอกมาเยอะแล้ววันนี้ทั้งแหวนทั้ง นะ
เออ
อาปู อาปูคัตมาเลยไม่เป็นไร กราบกราบก่อนกราบก่อนกราบงามงาม ยายผมอยากเขามีอีกเดี๋ยวจับพานไม่ถึง อ่ะส่งพานไปเงินไม่เป็นไรเงินยังไม่ที่ไม่เป็นไรจับพานขอพร
จับพานก่อนวางวางจับพานนะแม่
ปู่งด บอกว่าปู่งัดโฉนดขึ้นมา10 ไร่
ปูเอาโฉนดมาป่ะ
ปู่รออยู่นะ ปู่รอหลานชาย
พอสัญญาเอาวาง
ผูกไหมผูกไหมผูกข้อมือไหมเนี่ยผูก เอาที่มาโถ
เดี๋ยวลุงถ่ายรูปก่อนลูก
อย่าลืมโฉนดแล้วกัน ดูปู่ย่าเป็นตัวอย่างแล้วกัน
ปู่รักกันนานรักแค่ไหน
เราขออนุญาต
ไม่ผูกได้ไหม แม่ถือว่าถ้าทางนี้ไม่ผูกเพราะยากถือช้า
ไม่ต้องผูก อ่ะจะได้เร็วนิดนึง
ได้นะคะ
นะ
แม่
พร้อมเลยปึ๊ดเดียว
แม่
เดี๋ยว
แม่
ปึ๊ดเดียวเลยพวกเรา
ได้แม่เขาไม่ว่า
ไม่ต้องเครียด
ไม่เป็นไรไม่เขาไม่ว่า
นะย่านะ
อ่ะส่งเดี๋ยวปูรับ
ได้ได้เลยเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องเครียดเรา
ได้ เดี๋ยวรับไหว้เลยนะครับไม่ต้องผูกข้อมือ
ได้
นะเพราะว่าเหมือนกัน
10 ก็ได้ เอาเลย
แล้วเดี๋ยวไปอวยพรอีกครั้งครับเรียบร้อยแล้ว
เอา นะ
ปูลุกให้ดีแล้วอย่าลืมโฉนด
ย่าย่าถอยหลังเลยย่า เขาลุงไปเขาถอยกันดิ
แหม นายยอดมาให้มินนี่เลยสาวไหว้
เนี่ย
ก้มกราบตั้งหลายที
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะปู่นะ
จับนี่ตัวนี้จับนี่เอาขอพอนะ
กินนมยัง ได้เปล่า
ปู่ทวดรออยู่
ได้บอกเลยกินนะคะ
ส่งผ้าส่งผ้าส่งผ้า
ปลาตัวเล็กปลาตัวใหญ่
ยศกับย่าไปพักผ่อนข้างในสองคนก่อน
ลูกไงไม่ได้ส่งไม่เหรอ ส่งให้ไปดิส่งไปดิ เอาไปก่อน
แต่มีตู้แค่ภาพหนูหมด
หมดเอาไว้พอฮะ
โอ้โหตั้งเท่าไหร่กันเนี่ยไม่ใช่น้อยนะ
เอาเชิญเชิญ เอาเลยเข้าเลย
คนมันน้อยๆมากเลยล่ะ
โอ้
กะคนไม่ถูก
กะไม่ถูกอ่ะเขาเช็คพี่คิดดูเขาเช็คบอกว่าให้หนูเอาโต๊ะไว้เขา12โต๊ะหนูก็เอาไว้ให้12หนูมา40โต๊ะถ้าแขกเขาแขกเราก็40โต๊ะเอาไปทำมานี่พอ
อืม ไม่พอ
จะโทษหนูก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้อย่างงี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะไม่พอกันกินตายอย่างงานเนี้ยเดี๋ยวแล้วหนูแน่ๆเลย
ไม่เป็นไร ไอ้ของวันนี้ไม่เป็นไร
แม่ห้องส้มมีทิชชู่ป่ะคะ
ตู้น่าจะอยู่ข้างนอกหมดเลยอ่ะ อะไรเดี๋ยวของฉันด้วยแจกของฉันด้วยแทน
ธรรมดา ถ้าแขกเราเองเราพอกะได้วันนี้
ใช่ล็อกถูกแขกทั้งหนูอ่ะประมาณ 120
แขกเออ แขก แขกเจ้าบ่าวเยอะมากมันก็มากันบางทีมาไม่รู้
เยอะมากแล้วของใช่ เขาเช็คโต๊ะแค่12อ่ะเพราะว่าให้เอาไว้เขา 12โต๊ะ
มีน้ำให้คู่บ่าวสาวกินหน่อยไหม
เนี่ยจะบอก
เอาน้ำมาเติมหน่อย
5 คนก็ได้เดี๋ยวเล่นจบแล้ว5 คนพอดี
เอาไปห้าเลย ขยายนะดิขยายนะเบียร์
<laughs> บอกเจ้าบ่าวเจ้าสาวขาดใจแล้วบอกเลย
ไปอยู่ข้างนอกเอาน้ำให้คู่บ่าว
ให้เบาสาวหน่อยหรอ มินี่หลบหลบนั่งหลบหน่อยลูก บังนายยอดเอาลงไปในยอดหน่อย
เอารับผ้ารับผ้า อย่างนี้รับไหว้ได้ทั้งวันนะ นะอย่างเงี้ยได้รับไหว้ได้ทั้งวันอ่ะคน ละหน่อยเจ้าบ่าวเจ้าสาว เอาเชิญครับเชิญ
ขอบคุณครับผม
เอาเรียงอีกคนนึง
เอาน้ำให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวกินก่อนจะไปลงอ้าวมาพอดีเลยโอ้ เอาส่วนกันพอดี
ขอแก้วแก้ว
เอาแก้วเลยค่ะไปข้างใน อะไร
ก็ คำอวยพรของทุกท่าน นะครับถือว่า เป็นกำลังใจ นะครับให้กับคู่บ่าวสาว นะฮะ ถึงจะยังไงจะร้อยเป็นร้อยเป็นพันคำอวยพร แต่ว่า สิ่งที่ คู่บ่าวสาวจะยึด มั่น
ว่าใหญ่ว่าใหญ่ว่าใหญ่
เพื่อเป็นหลัก ในการ
เอาตังค์ไว้เลย
ใช้ชีวิต ครองเรือนนั่นก็คือ ความรักความผูกพัน ความมีน้ำใจ
เอากล้องถ่ายดีเลยนะ
คือสิ่งที่ดีที่สุด ของคู่บ่าวสาว
เอาถ่าย มองกล้องมองกล้องมองกล้องหน่อย
นี้คำอวยพรของทุกท่านก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจ นะครับให้คู่บ่าวสาว มีกำลังใจ ที่จะ ได้ ใช้ชีวิตคู่ไปจน ตราบเท่าชีวิตจะหาไม่ ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับญาติผู้ใหญ่ของทางฝ่ายเจ้าสาวทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณนะครับญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าว นะครับ ที่ได้สละเวลา เดินทางมา100 กว่ากิโล แล้วก็มาด้วยน้ำใจ นะครับ ที่มีต่อคุณพ่อคุณแม่ ของฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาว แล้วก็
หลงเหรอ
มีความรักความผูกพัน
หลงเหรอ
นะครับ ก็ขอขอบคุณ
อ๋อสวัสดีค่ะ
นะครับทุกท่าน ท่านรองประธานสภาก็ดี ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครอ้อมน้อยทุกท่าน นะท่านสสบุญชูจันหอม แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ซึ่ง
หนี
ก็ไม่สามารถจะเอ่ยนามได้ครบนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณแทนคู่บ่าวสาวอีกด้วยนะครับ
อ๋อ